สวัสดีค่ะ คุณแม่มิวกี้สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ วันนี้ต้องขอบคุณ Vogue Beauty มาก ๆ นะคะ ที่ชวนมิวกี้มาเปิดสกินแคร์ routine นะคะ กับ Makeup Everyday Look ของมิวกี้ว่ามิวกี้เนี่ยใช้อะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่านี่คือครั้งแรกเลยค่ะที่มิวกี้นะคะจะเปิดสกินแคร์ routine ที่แท้ true ของตัวเองนะคะ แล้วก็เมคอัพแบบ everyday look ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จนะคะ เพื่อนๆมิวกี้จะใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นลิปบาล์มของ Tom Ford นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยมิวกี้ชอบมากนะคะ เขาเป็นลิปบาล์มที่แบบเปลี่ยนสีได้นะ ถ้าดูดีๆจะเห็นว่าน้องเป็นสีใสๆกับสีทองนะคะ เพื่อนๆมิวกี้ก็จะทาไปก่อนเลยค่ะ
Yeah, you my one, you my only.
ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆจะเป็นเรื่องของใต้ตาค่ะ วันนี้มิวกี้จะมาแนะนำ2ตัวนะคะที่มิวกี้ใช้ค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น La Prairie ค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Eye Essence ค่ะเพื่อนๆจาก La Prairie นะคะมิวกี้ก็คือจะใช้ก่อนนะคะ
I get dumb smacks and a late night text.
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มิวกี้ใช้มาเป็นเวลายาวนานมากนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในดวงใจนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ยิปแซงค่ะฝาทองนะคะ เวลาทาใต้ตานะคะมิวกี้อยากแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยทำแบบนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของตีนกาได้ดีนะคะ เพื่อนๆทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเป็นเซรั่มค่ะตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้นะคะคือ Medileen Revive Factor Plus ค่ะ ตัวนี้นะคะมิวกี้คือใช้ตลอดเลยนะคะ ใช้ประจำเลยนะคะ อันนี้น่าจะหลอดที่ 3 ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเซรั่มของ Medileen ตัวนี้นะคะ หลักๆก็คือจะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ คือถ้าผิวเราแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆ หน้าของเรานะคะ ก็จะไม่แก่ก่อนวัยอันควรค่ะ ตัวนี้มิวกี้แบบ love มากเลยค่ะ ที่มิวกี้ชอบและไว้ใจนะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะเขามีการวิจัยกับแพทย์ผิวหนังจากอเมริกาเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ เพราะเซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นอาหารผิวค่ะที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรงค่ะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ Medileen Age Recovery ค่ะ ตัวนี้ช่วยหน้ามิวกี้มากเพราะว่ามิวกี้เป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นได้อย่างดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเคลมเลยค่ะว่าช่วยลดผดผื่นได้ภายใน 8 ชั่วโมงค่ะจะเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าแบบเป็นคนที่แพ้อากาศแบบมิวกี้นะคะ คือเนื้อครีมของเขาดีนะคะ ไม่เหนียวหน้านะคะ เหมาะกับเมืองไทยมาก ก่อนที่มิวกี้จะลงกันแดดนะคะมิวกี้ขอนี่ก่อนเลยค่ะ เป่าพัดลมก่อนนะคะ ให้สกินแคร์ซึมลงไปสู่ผิวหน้าของเรานะคะ อันนี้เป็นตัวช่วยค่ะ
Bye to me. Can't control all these feelings that's
ต่อมานะคะก็จะถึงขั้นตอนของการลงกันแดดนะคะ แบรนด์นี้นะคะก็คือเป็นแบรนด์ของคนไทยเช่นกันนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Gimmick ค่ะ ตัวนี้เป็น Gimmick sunscreen นะคะ มี SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้คือที่มิวกี้ชอบนะคะ เพราะว่าเขาจะกันแดดไปด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงไปด้วยนะคะ ลดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำอะค่ะ กันน้ำดีมาก กันเหงื่อดีมากค่ะ แล้วก็ระหว่างวันคือหน้าไม่มันเลยค่ะ เนื้อของเขานะคะเพื่อนๆมิวกี้ชอบมากนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความแบบคล้ายๆเนื้อรองพื้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ไม่มีรองพื้นผสมเลยนะคะ คือบางวันที่มิวกี้ไม่แต่งหน้านะคะมิวกี้ก็คือทากันแดดตัวนี้นะคะ แล้วมิวกี้ก็ลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็สามารถออกจากบ้านได้เลยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่มิวกี้ชอบค่ะ ต่อมานะคะเพื่อนๆมิวกี้ก็จะลงตัวนี้ค่ะ Tatcha นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น primer ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้เขาเคลมเลยนะคะว่าไม่เป็นสิวอุดตันค่ะ อันนี้นะคะเป็น cleansing wipe นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือมิวกี้จะพกตลอดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราลงรองพื้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามือเราเลอะหรือซอกเล็บเราเลอะนะคะ เพื่อนๆควรที่จะเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันมาเลอะเสื้อผ้านะคะ ไม่คุ้มเลยค่ะ และนี่คือรองพื้นนะคะหนึ่งเดียวในดวงใจของมิวกี้นะคะ ก็คือ Estee Lauder รุ่น Double Wear ค่ะเพื่อนๆค่ะมิวกี้ใช้สี Warm Cream นะคะเพื่อนๆ การลงรองพื้นนะคะ ก็จะต้องมาควบคู่กับฟองน้ำนะคะมิวกี้ใช้ของ Sephora ค่ะเพื่อนๆค่ะดีมากตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็น corrector นะคะของ NARS ค่ะ ลงไปก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ เพื่อนๆก็จะช่วยได้ดีนะคะสำหรับคนที่ขอบตาคล้ำค่ะ คอนซีลเลอร์นะคะมิวกี้จะใช้สีที่คล้ำกว่าหน้าของมิวกี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Hourglass ค่ะมิวกี้ใช้สีชื่อว่า Beach ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆมิวกี้ก็จะลง contour ค่ะ เลือกใช้ของ Chanel นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะเบรกแป้งที่ใต้ตาเอาไว้นะคะ โดยที่มิวกี้จะใช้แป้งของ Hourglass ค่ะ ไม่รู้จะเผยดีหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นแป้งสูตรลับของมิวกี้ค่ะเพื่อนๆ จริงๆมิวกี้มีแบรนด์เครื่องสำอางที่ชื่อว่า MKY นะคะเพื่อนๆ จริงๆแป้งเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปที่มิวกี้จะออกนะคะ แต่ว่าดันมามีโควิดซะก่อนนะคะ ก็เลยเบรกเรื่องแป้งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอโควิดดีขึ้นก่อนนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้พบกันค่ะ รับรองเลยค่ะว่าเนียนกริบค่ะ ไม่เชื่อดูค่ะ มิวกี้จะเริ่มต้นด้วยตาก่อนเลยค่ะ วันนี้ขอเลือก NARS ละกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วยเนาะ มิวกี้จะลงสีอ่อนไปก่อนนะคะ ที่เปลือกตานะคะ ให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มิวกี้จะใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ คือสีนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะต้องมีการเชื่อมโยงระหว่างตาบนและตาล่างนะคะ โดยที่มิวกี้ก็จะใช้สีเดิมนะคะเพื่อนๆ มิวกี้ก็จะเลือกใช้สีนี้นะคะ เพราะว่าจะมีความอมชมพูหน่อยนะคะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูหวานขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเพื่อนๆ ขอดัดขนตาก่อนค่ะ
I seen you looking like a snack. Let me see some. You
มาสคาร่านะคะ ตัวนี้เป็นของ Hourglass ค่ะ เพื่อนๆ
Let me change your life. I could show you many reasons, different seasons.
อายไลเนอร์วันนี้นะคะ เป็นของ Charlotte Tilbury นะคะมิวกี้จะเขียนแค่ปลายๆนะคะ
She's not dumb, don't play with her. I got a R-O-D. She got
ต่อมานะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้สำหรับหัวตาค่ะ
you was made for me. Hop in my bag and I stay in it.
เขียนคิ้วค่ะ ใช้ Anastasia นะคะ ตัวนี้ค่ะ
Damn, don't play with her. I got a R-O-D. She got a P-N-C. Baby girl, you know.
ตัวนี้เป็นของ Benefit ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเจลใสนะคะ ทำให้คิ้วของเรานะคะ ตั้งขึ้นค่ะ เพื่อนๆ
Bust it up, then laying it. Let's go again. You okay with it? I'm parked up, valeting it. Shoot my shot.
ต่อมานะคะก็จะเป็นวิธีการปัด brush on ของมิวกี้ค่ะ เพิ่งได้สีนี้มาใหม่เลยค่ะ จาก Charlotte Tilbury นะคะ สีชื่อว่า Walk of No Charm ค่ะเพื่อนๆ
You out, then take you out to the Waffle House for some steak and eggs. Pulling up, then we hopping out. Got you walking out.
ขอ contour อีกสักหน่อยค่ะ วันนี้มิวกี้ใช้ของ NARS นะคะ ตัวนี้ชื่อสีว่า Laguna ค่ะ
Face caramel skin like a Leah. Saw that fatty poking from the
หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะมิวกี้ก็จะไฮไลท์ค่ะ ด้วย Fenty Beauty ค่ะ
Hit from the back and I stay in it. He is not them, don't play with him.
ขั้นตอนสุดท้ายของมิวกี้นะคะ นั่นก็คือการทาลิปสติกค่ะ นี่เลยค่ะ MKY Beauty นะคะ เป็นแบรนด์ของมิวกี้เองค่ะเพื่อนๆ สีนี้นะคะมีชื่อสีว่า Pheromone ค่ะ บอกเลยว่าโซเอานะคะ ของไม่มีขายแล้วค่ะ
I got a R-O-D, she got a P-N-C. Baby girl, you know you was made for me.
สุดท้ายแล้วจริงๆค่ะเพื่อนๆนั่นคือ Setting Spray นะคะของ Charlotte Tilbury นะคะ
What she want, yeah, I seen it the day that I met her. Rocking that off white sweater, shoes Bottega Veneta. Hey, yeah, no you.
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จริงๆก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถแต่งตามได้เลยนะคะ และมิวกี้ confirm เลยนะคะว่าของที่มิวกี้แนะนำทุกชิ้นในวันนี้นะคะ เป็นของดีจริงๆค่ะ ขอบคุณ Vogue Beauty มากๆนะคะ ที่เชิญมิวกี้นะคะ มาเผยสกินแคร์ routine กับเมคอัพให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะคะมิวกี้ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มิวกี้ด้วยนะคะ วันนี้มิวกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ